สวัสดีครับ สวนกัลยกรครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการสาธิตนะครับ การปลูกท่อนพันธุ์อ้อยในหลุมดินนะครับ อย่างละเอียดนะครับ คลิปนี้เพราะว่าเนื่องจากว่ามีผู้ติดตามใหม่ ๆนะครับ ที่เขาสนใจที่จะปลูกอ้อยท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่าจะปลูกยังไงครับ ทางสวนเราก็เลยจะมาทำคลิปเพื่อจะให้อธิบายให้เพื่อนๆได้รู้อย่างละเอียดนะครับสำหรับคลิปนี้โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่งพันธุ์อ้อยไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้รับพันธุ์อ้อยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเพื่อนๆต้องนำท่อนพันธุ์นะครับ แช่น้ำนะครับ นี่ครับ แต่ผมแนะนำให้มากกว่าหนึ่งคืนนะครับ เป็นสามคืนเลยนะครับสำหรับผมแนะนำนะ แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าอย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับ แต่เท่าที่ผมลองมาคือยิ่งแช่นานยิ่งดีนะครับ มาดูที่ขั้นตอนการเตรียมหลุมนะครับ เราก็จะขุดหลุมประมาณนี้ครับ ประมาณสักห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ ส่วนความลึกก็ให้ลึกลงไปจากดินตรงนี้ลงไปประมาณสักสิบเซนนะครับ แล้วเราก็จะทำการพรวนดินนะครับ เราต้องพยายามพรวนดินให้ลึกที่สุดนะครับ เหมือนเหมือนรถไถนะครับ เวลาเขาไถนานะครับ เราก็จะใช้เสียมนะครับหลังจากที่เราพรวนดินขึ้นมานะครับ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาตีดินให้ละเอียดนะครับ เหมือนกับที่เขาคลาดนะครับ ตีดินให้ละเอียดแล้วก็เก็บเศษหญ้าออกนะครับ ถ้ามีนะครับเนี่ยครับ ต้องเก็บออกนะครับ พวกหญ้าหวายเนี่ย ตัวดีเลยครับรากเนี่ย เหลือรากก็ไม่ได้ครับ เหลือรากก็เกิดนะครับหญ้าหวายหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเติมธาตุอาหารลงในดินนะครับ ก็คือเราจะใช้ยูเรียนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆมีเป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบก็ได้นะครับ เพราะว่าขี้ไก่แกบก็มีไนโตรเจนสูงนะครับ ส่วนยูเรียนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไนโตรเจนล้วนๆเลยครับ เราต้องเติมลงในดินเพราะว่าอ้อยเป็นพืชที่ต้องไอชอบชอบไนโตรเจนนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับดินนะครับ หลังจากที่เราคลุกปุ๋ยยูเรียกับดินเข้ากันแล้วครับ เราก็เอาน้ำมาลดนะครับ เราจะเอาน้ำลดเพื่อเราจะชงดินให้เป็นเลนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาชงดินนะครับ ชงดินให้เป็นเลนนะครับ เพื่อเราจะได้กดท่อนอ้อยลงไปได้นะครับ แล้วดินสังเกตว่าดินผมมันจะเป็นก้อนนะครับ เพราะมันเป็นดินเหนียวนะครับ แต่ถ้าดินใครถ้าดินเพื่อนๆเป็นดินร่วนก็ก็จะดีนะครับ ก็จะไม่ต้องชงมาก แต่อันนี้ผมเป็นดินเหนียวก็ต้องนั่นหน่อยทำดีๆหน่อย โอเค มาถึงขั้นตอนการปลูกนะครับ เพื่อนๆ เราต้องวางตาอ้อยให้ด้านข้างออกข้างนะครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆนะครับ ให้ตาออกข้างนี้เลยนะครับ เราจะไม่วางอย่างนี้นะครับ ถ้าวางอย่างนี้คือจะขึ้นตาเดียวตาจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าวางอย่างนี้จะขึ้นทั้งสองตานะครับ ตาข้าง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกดครับ เวลากดเราก็ไม่ต้องกดให้จมนะครับ ประมาณเศษสองส่วนสามนะครับ อ่า นี่นะครับ เวลากดก็คือกดแค่นี้นะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ ก็คือ สวนของเราเวลาเราขายท่อนอ้อยไปเราจะขายไปชุดละสามท่อนนะครับ นี่ครับ เวลาเราปลูกเราก็ใช้แค่สามท่อนนี่ก็พอนะครับ ก็เพียงพอสำหรับหนึ่งหลุมนะครับผม ก็คือถ้าเพื่อนได้อ้อยไปก็คือก็ปลูกหลุมละสามท่อนเนี่ยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือต้องไปหาเศษหญ้าหรือว่าเศษฟางนะครับ มาปิดไว้นะครับ เพื่อจะไม่ให้หน่อเขาโดนแดดนะครับ แล้วก็จะให้จุลินทรีย์เจริญเติบโต แล้วก็ป้องกันความชื้นระเหยด้วยนะครับ โอเคครับ เท่านี้ก็คือเสร็จสิ้นการปลูกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ